ที่บ้านธรรมจาริกพัฒนาหมู่ที่ 7 ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย คณะสงฆ์ของจังหวัดสุโขทัย โดยการนำของพระครูสุเมธพัฒโนทัย เจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดไทยชุมพล พระครูประภาสธรรมานันท์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดบ้านนา พระครูชัยรัตน์บรรพต รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยม เจ้าอาวาสวัดเขาแก้วชัยมงคล พระอธิการสารัตน์สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดตะเวทใน อำเภอศรีสำโรง พระปลัดวัฒนาสิริสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล อำเภอเมือง พระมหาวรานนท์ อนาวิโล รองเจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่สุขเกษม อำเภอกงไกรลาศ และพระสุวิทย์ฐานธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดขุนนาวัง อำเภอคีรีมาศ ได้มีจิตเป็นกุศลร่วมกันช่วยกันก่อสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และทำการปรับปรุงต่อเติมให้ความช่วยเหลือ เพื่อสงเคราะห์ชาวบ้านธรรมจาริกพัฒนา ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าลัวทั้งหมด โดยได้พิจารณาช่วยเหลือสร้างบ้านให้นางทิพย์น้ำทองอายุ 42 ปี ให้เป็นที่อยู่อาศัยหลังใหม่ เนื่องจากสภาพบ้านที่ครอบครัวนางทิพย์อาศัยอยู่ปัจจุบันมีสภาพเก่าผุพังไม่คุ้มแดดคุ้มฝน ซึ่งสร้างความดีใจให้กับนางทิพย์และครอบครัวเป็นอย่างมาก พระครูสุเมธพัฒโนทัย เจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าอาวาสวัดไทยชุมพลกล่าวว่า หลังได้รับการประสานจากพระบุญยงเขมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมจาริก ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านซึ่งล้วนเป็นชาวเขาทั้งหมด มีความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก ประกอบกับขณะนี้สภาพอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง ทางคณะสงฆ์จึงได้จัดโครงการสะพานบุญ นำเครื่องอุปโภคบริโภคและเสื้อกันหนาวมามอบให้กับทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่มีสัญชาติไทยก็ตาม เพื่อเป็นทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน
อยากจะร้องไห้
ร้องเลยครับไม่เป็นไร
ร้องได้อะร้องเลยต้องร้องต้องร้อง จะได้มีการช่วยเหลือเยอะๆ
ดีใจไหมวันนี้ทางพระอาจารย์เขามาดูแล
ดีใจค่ะ
แล้ว
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพระอาจารย์ยงด้วยค่ะ
แล้วชีวิตความเป็นอยู่มันลำบากขนาดไหนบ้านมันเป็นยังไง
ก็ลำบากตอนหน้าฝนก็สาดก็กลัวมันทับด้วย
อยู่กี่คนครับครอบครัวนี้
อยู่สองคน
อ๋ออยู่กับใครครับ
อยู่กับแฟน
อยู่กับแฟนแล้วทำอาชีพอะไรครับ
ก็รับจ้างทั่วไปค่ะแต่ตอนนี้หนูเลี้ยงวัวพระค่ะ
อืม